สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทินะคะ ไปดูได้เลยค่ะ ไปดูได้เลย เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ โอเคนะคะ สูตรของคุณยายนะจะเป็นสูตรสมัยใหม่นะคะ ขั้นแรกคือเอาน้ำมันใส่กระทะก่อน น้ำมันใส่กระทะแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปผัดนะคะพริกแกงนะ ใส่พริกแกงลงไปผัด นะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลย นะคะ แล้วก็มี นะคะ แล้วก็ใส่เลย นะคะ พอพริกแกงใช้ได้แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นสูตรสมัยใหม่นะคะ สมัยใหม่นะคะ โอเค คุณยายจะเล่านะ ปล่อยเขาเดือดก่อนนะ ปล่อยเขาเดือด คุณยายจะเล่านะคะ ในกระทะนี้มีนะคะ ในกระทะนี้ก็มีกะทินะคะ มีกะทิหัวหาง หัวครึ่งกิโล หางครึ่งกิโลนะคะ1กิโลนะคะ กะทิหัวหาง1กิโลนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงก็ประมาณ10บาทนะ น้ำพริกแกง10บาทนะ แล้วก็ปลาที่โขลกนี่ก็จะเป็นปลาทูปลาอะไรก็ได้นะคะ คุณยายใช้ปลานิลนะ ปลานิลประมาณ8ขีดนะคะ ปลานิล8ขีดนะคะ วิธีการทำก็คือ เอาปลานี่ไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็แกะนะคะ แกะแล้วก็เอามาตำนะคะ แกะแล้วก็เอามาโขลกนะคะ โขลกกับกระชายนะคะ ใส่กระชาย กระชายประมาณ10บาทนะคะ ใส่กระชายเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องกระชายเป็นหลักนะคะ ใส่กระชายเยอะๆเลยนะคะ ใส่กระชายเยอะๆเลย แล้วเวลาการทำนะคะ ก็ต้องคอยคนนะคะ คอยคนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ก้นจะไหม้นะ เดี๋ยวก้นจะไหม้นะคะ ก้นจะติดหม้อนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็ นี่นะคะ อย่าลืมนะ ตามสูตรที่คุณยายบอกนะคะใส่เครื่องปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อนชานะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ โอเค แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สมมติว่าพอเราตำนั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาหัวกะทินะคะ เอาหัวกะทิใส่ลงไป พอ เอาคุณยายเล่าใหม่นะ เอาน้ำมันใส่ลงไปนะคะ น้ำมันใส่ลงไป แล้วก็เอาพริกแกงนะคะ ผัดกับน้ำมันนะ ให้หอมนะ แล้วก็เอากะทิใส่ลงไป เอาปลาเอา เครื่องที่เราไปบดไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เครื่องที่เราบดไว้ก็จะมีพริกนะคะ เครื่องที่เราบดไว้ก็จะมีเนื้อปลานะคะ มีเนื้อปลากับกระชายนะคะ กับ กะทินะคะ3อย่างที่เราบดไว้พร้อมกันนะคะ เอามาใส่เลยนะคะ พอเดือดนี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันข้นไปนะ สมมุติว่าถ้ามันข้นไปเนี่ย ถ้ามันข้นไปเราก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็ดูความเหมาะสมนะคะ ถ้าอันนี้ทำขายได้เลยนะทำขายได้เลยนะคะ เราก็ไม่ต้องให้ข้นมากนะคะ ข้นมากอะถ้าเราทานอะโอเคนะคะ ถ้าเราขายก็กำไรน้อยหน่อยนะ ถ้าทำให้ทำขายก็ประมาณพอดีพอดีนะคะ ถ้ามันข้นก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเติมน้ำตาลลงไป น้ำปลานิดหน่อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เติมไปเพื่อให้ได้รสชาตินะคะ เวลาขายจะได้กำไรเยอะๆนะคะ โอเคนะคะ ก็ทานกับขนมจีนนะคะ ขนมจีนนะ แล้วก็เครื่อง ก็จะมีผักนะ มีถั่วงอก มีถั่ว มี สารพัดอย่างนะคะ ที่เขาขายตามทั่วๆไปแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะคะ ผักนะคะ ผักได้สารพัดผักนะคะ ที่จะทานกับขนมจีนน้ำยาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการทำนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตการทำน้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทินะคะ แบบไทยๆนะ แบบโบราณเราเลยนะคะ แบบโบราณเราเลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกงนะคะ มีพริกแกงมีกะทินะคะ มีพริกแกงมีกะทิ แล้วก็มีกระชายนะคะ มีกระชายแล้วก็มีปลาโขกนะ มีปลาโขกนะคะ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่กระชายเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะรณรงค์ให้กินกระชายเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ